กินนมก่อนกินนมก่อนหญิงเล็ก หญิงเล็กกินนมแม่แล้ว ดีใจจนเดินไปเดินมา นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นวันนี้ ตั้งแต่ได้เชือกใหม่ไม่ดื้อเลยนะครับ หญิงเล็กก็แสดงความยินดีกับชายใหญ่บอกว่าดีแล้วอย่ามาแย่งกันนะครับ ตอนนี้ดีใจกับชายใหญ่ได้เชือกใหม่นะครับ ทุกคนต่างทุกเชือกต่างมีเชือกของตัวเอง ไม่แย่งกันแล้วตอนนี้ สายหัวดีใจด้วยดีใจด้วยได้เชือกใหม่นะครับบอกชายใหญ่ ที่งวงอยู่ข้างบนคือหญิงเล็กนะฮะ ข้างล่าง ที่มีเชือกกองนั่นก็คือชายใหญ่ หญิงเล็กบอกชายใหญ่ว่าดีใจด้วยนะครับ ที่ได้เชือกใหม่ อ้าวนี่ครับหญิงเล็ก กับชายใหญ่ดีใจนะครับ ได้เชือกอันใหม่เนาะ โอ้หญิงเล็กอ้าปากค้างเลยครับ จะบอกว่าหยุมหัวพี่ จะหยุมหัวพี่นะหญิงเล็กนะ แม่ไปแยกแม่ไปแยกเดี๋ยวทะเลาะกัน โอ้แม่ไม่แยกครับแม่เดินผ่านครับ แม่เดินผ่านบอกว่าหน้าที่แยกกันก็คือต้องเป็นควานนะครับ ชายใหญ่อ้าปากกว้างแล้วครับตอนนี้ จะงับหัวน้องแล้วครับ จะงับหัวน้องแล้ว หญิงเล็กสายหัว ชายใหญ่เหยียบเชือกไว้ไม่ให้ไป นี่ชายใหญ่เดินตามแล้ว ชายใหญ่เดินตามแล้ว รถถังอยู่ไหน มาส่องดูหน่อย ตอนนี้สองพี่น้อง กำลังปรึกษากันเรื่องเชือกนะครับ เชือกใครยาวกว่า โอ้หญิงเล็กโอ้โหจับเหยียบเชือกหญิงเล็กไว้ด้วย โอ้โหตอนนี้เชือกของหญิงเล็กอยู่ที่ เท้าของชายใหญ่ ชายใหญ่ถอยหญิงเล็กถอยก็ถอยไม่ได้ครับเพราะว่าเชือก ชายใหญ่เหยียบไว้ ชายใหญ่เหยียบไว้ครับ โอ้ บิดตัว ตั้งลำใหม่ จะวิ่งหนีแล้ว ตอนนี้ชายใหญ่ยังตาม ไปกวนน้องครับตอนนี้ ตอนนี้ชายใหญ่เดินตามหญิงเล็กครับ สรุปแล้วยังกวนกันเหมือนเดิม